สวัสดีทุกคนจาก English Fit and Firm ค่ะ ตอนนี้ครูส้มอยู่ที่หาดป่าตองนะคะ ถือโอกาสเอาภาษาอังกฤษมาฝาก พร้อมทั้งข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเทศบาลตำบลป่าตองที่น่าสนใจค่ะ pattern วันนี้คือประโยคการถามคำถาม How do you เอาแล้ว how are you คืออะไร อันนี้ใช้บ่อยกว่านะคะครู ใช่ค่ะ how are you เนี่ยเอาไปใช้ถามว่า คุณสบายดีไหม บางครั้งอยากจะ make friends อยากจะมีเพื่อนชาวต่างชาติ อยู่ในแวดล้อมแบบนี้เนี่ย Hi how are you พูดกันได้ค่ะ แต่คราวนี้ pattern how do you บางคนอาจจะแปลผิดแปลถูกนะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ ครูส้มเดินตามหาดแล้วก็ไปถามฝรั่งว่า How do you find Patong แปลตรงจะงงทันทีค่ะ คุณหาปะตองเจอได้ยังไง อ๋อ ก็ต้องใช้ Google Map ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ How do you find something แปลว่า what do you think about something ดังนั้น how do you find Patong ก็คือ what do you think about Patong สอง How do you like it here? How do you like Patong คุณชอบปะตองได้ยังไงเนี่ย แปลว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับที่นี่ How do you like Bangkok คุณคิดยังไงเกี่ยวกับกรุงเทพ คุณชอบอะไรเกี่ยวกับกรุงเทพ How do you like ครูส้ม คุณคิดยังไงหรือชอบอะไรเกี่ยวกับครูส้มนั่นเองค่ะ Pattern ที่ สาม How do you keep กับ How do you stay ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเก็บไว้ ไม่ได้แปลว่าอยู่อาศัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโอ้โหหาดป่าตองเนี่ยสะอาดจริง ๆ เลยค่ะ ครูก็เลยจะไปถามคนที่อยู่แถวนี้ว่า คุณทำให้หาดมันสะอาดแบบนี้ได้ยังไง How do you keep it clean here? How do you keep the beach clean? How do you stay healthy? How do you keep healthy ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอยู่อาศัยนะคะ แต่แปลว่าเขาสามารถรักษาความฟิตของเขาได้ยังไงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองเอาประโยคนี้ไปถามคนอื่นดูค่ะ How long have you been in Patong?
<laughs> I've been here for two months. Yes.
How do you like it here? How do you like it here?
Ah, here is a is the best one in Phuket. Patong Beach is so popular. If you want to come to Phuket, you should visit Patong Beach as well.
How do you keep healthy during your stay in Patong? How do you keep healthy during your stay in Patong?
It's amazing place. We can enjoy about natural. And also every evening I will do Zumba dancing, yes, and swimming. Keep smiling, keep healthy, about exercise or something. It's more easy to do every day.
Wow.
Everyone can also can do.
Thank you so much for your time and um, hope you have a great stay in Patong.
Yeah. Yes, uh, you're welcome. It's my pleasure.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
What's your name, sir, and where are you from?
My name is Matt. I live in Rawai. I'm from New York City.
Matt. So today you're in Patong.
Mm.
How do you find Patong? How do you find Patong?
Patong is beautiful. Uh, the beaches are very clean. Uh, not too many people around, but more exciting than it used to be.
How do you keep fit? How do you stay healthy?
I go to the gym every day. I run, but try to eat healthy.
Ah.
Yeah. There's so many good uh, healthy eating restaurants available in Patong.
ค่ะ
Uh, lots of good options, different varieties, different cultural foods, Indian food. You can find Western food, uh, lots of fruit stands and good vegetable stands. Lots of opportunities to eat healthy.
I hope you enjoy your day in Patong.
สวัสดีครับ
Have a good day. Stay safe.
Okay. Bye bye.
Bye. โอ้โห คะแนนความ friendly ให้เต็ม สิบ ไม่หักค่ะ ภาษาอังกฤษจดไว้ใช้ค่ะ Patong has a local and tourist friendly atmosphere. บรรยากาศที่เป็นมิตรต่อทั้งคนในพื้นที่ แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะ Not only that, but it's also environmental friendly. เพราะความ friendly ตรงนี้ไม่ใช่แค่ความยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เทศบาลตำบลป่าตองนั้น ยังมีวิธีการบริหารจัดการกับขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพมากเลย ด้วยความที่ป่าตองมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก แน่นอนละค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้จำนวนขยะมูลฝอยเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย เทศบาลตำบลป่าตองก็ยังคงมีการวางรากฐาน การจัดการกับขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย นั่นก็คือแอปพลิเคชัน เทศบาลเมืองป่าตอง ที่เป็นเหมือนช่องทางในการเผยแพร่ข่าวสาร และก็ช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเทศบาลเองก็มีโครงการถนนปลอดถังขยะ ด้วยการกำหนดเวลาเก็บขนขยะมูลฝอยของชุมชน มีทั้งแบบบริการเก็บถึงหน้าบ้านตามเวลาที่กำหนด และนำไปที่จุดทิ้งรวมที่เทศบาลได้กำหนดไว้กว่า สิบหก จุดเลยละค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะ ครูส้มก็ยังทราบมาอีกว่าป่าตองเนี่ยกำลังรุกหนักมากในเรื่องของการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำหรือ low carbon city ภายใต้แนวคิดที่ว่าพวกเราคือรอยยิ้มของป่าตอง We are the smile of Patong City ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาพลิกฟื้นป่าตองเป็นเมืองที่ไม่มีวันตาย หรือ Patong City Never Dies กับนโยบายการพัฒนาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ด้วยการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฟื้นฟู และป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และมีการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในท้องที่นะคะ มีความรู้ในเรื่องของการจัดการขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนค่ะ มีข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมดีๆ ที่คุณสามารถติดตามได้คือ Facebook กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และ YouTube ค่ะ กดกระดิ่ง subscribe ไปเลยที่ Green Thailand ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะทุกคน และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมค่ะ ศัพท์คำที่หนึ่ง keep ที่แปลว่าเก็บรักษา แต่ถ้าเกิด keep ตามด้วย adjective แปลว่าขอให้มีอาการแบบนั้นต่อไป หรือว่าดูแลรักษาให้คุณเป็นแบบนั้น เช่น keep healthy ดูแลรักษาสุขภาพนะ keep clean รักษาความสะอาดด้วยล่ะ หรือเอา it มาขวางไว้ก็ได้ค่ะ keep somewhere clean, keep somewhere safe ทำให้สถานที่ตรงนั้นมันปลอดภัย อีกคำหนึ่งค่ะ keep it tidy tidy แปลว่ารักษาความเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ